สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง washi_ann ค่ะ ก็จะมาอ่านหนังสือเสียงนะคะ ในเรื่องของชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดศัตรูพืชกันต่อนะคะ ค่ะใน อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงแตนเบียน Anagyras Anagyrus lopezi ค่ะ ชื่อวิทยาศาสตร์ค่ะ Anagyras lopezi De Santis ชื่อสามัญแตนเบียน Anagyras หรือแตนเบียนเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู วง Encratidae ค่ะ อันดับ Hymenoptera ที่มาและความสำคัญปัญหาศัตรูพืชนะคะ แตนเบียน Anagyras Anagyrus lopezi De Santis เป็นแมลงศัตรูธรรมชาติที่มีประโยชน์นะคะ ช่วยควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู Pedicoccus manihotii Metiles Ferrero นะคะ มีถิ่นกำเนิดในแถบประเทศอาร์เจนตินา บราซิล โบลิเวีย และปารากวัยนะคะ ในปี สองห้าห้าหนึ่ง มันสำปะหลังในประเทศไทยมีปัญหาการระบาดของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผลผลิตมันสำปะหลังลดลง หัวมันที่ได้ไม่มีคุณภาพ หรือมีปริมาณแป้งลดลง นอกจากนั้นนะคะยังทำให้ขาดแคลนท่อนพันธุ์สำหรับใช้ปลูกในฤดูต่อไป กรมวิชาการเกษตรจึงได้ทำการศึกษาถึงชนิดของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังที่ระบาด จนทราบแน่ชัดว่าเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังที่กำลังระบาดอยู่นั้น เป็นเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูค่ะ จึงได้ประสานขอความช่วยเหลือนะคะ ขอความอนุเคราะห์จากสถาบันวิจัยการเกษตรเขตร้อนแห่งสาธารณรัฐเบนิน International Institute for Tropical Agriculture ไอ ไอ ที เอ เบนิน จัดส่งแตนเบียน Anagyras lopezi เข้ามาให้ทดสอบนะคะ เพื่อศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการกำจัดเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูในประเทศไทยค่ะ เนื่องจากประเทศไทยเคยมีการระบาด เนื่องจากประเทศนั้นนะคะ เคยมีการระบาดของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู และใช้แตนเบียนชนิดนี้ในการควบคุมจนสามารถกำจัดเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูได้สำเร็จค่ะ โดยดำเนินการตามขั้นตอนของการนำเข้าสิ่งต้องห้ามในราชอาณาจักรนะคะ เพื่อการทดลองหรือวิจัย แตนเบียนทั้งหมดที่นำเข้าเป็นแมลงที่ได้จากการเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการด้านการควบคุมโดยชีววิธีค่ะ Biological Control Laboratory ของ ไอ ไอ ที เอ เบนินค่ะ โดยนำเข้ามาเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน ห้าร้อย ตัว เพื่อศึกษาทดสอบและใช้ควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูเท่านั้นนะคะ จากการตรวจสอบแตนเบียนที่นำเข้าทั้งหมดนะคะ พบว่าเหลือแตนเบียนที่มีชีวิตนะคะ รวม สามร้อยหกสิบห้า ตัวค่ะ แบ่งเป็นเพศเมีย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตัว เพศผู้ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตัว เมื่อทดสอบ เมื่อตรวจสอบนะคะ การปน การปะปนของแมลงชนิดอื่น ที่อาจติดเข้ามากับแตนเบียนที่นำเข้า ก็ไม่พบว่ามีแมลงชนิดอื่นติดปะปนเข้ามากับแตนเบียนที่นำเข้าค่ะ จากการทดสอบนะคะ ความเฉพาะเจาะจงต่อแมลงอาศัย พบว่าแตนเบียนชนิดนี้นะคะ ทำลายเฉพาะเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้ประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของแตนเบียนชนิดนี้ และทดสอบประสิทธิภาพในการควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู โดยการปล่อยแตนเบียนในพื้นที่ทดสอบ สาม แห่งได้แก่ หนึ่ง ศูนย์วิจัยพืชไร่ระยอง ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง พื้นที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ไร่ค่ะ สอง สถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทย ตำบลห้วยบง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา พื้นที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ไร่ และพื้นที่ ยี่สิบห้า หมู่บ้านโดยรอบสถาบันในตำบลห้วยบงนะคะ พื้นที่ประมาณ สามแสน ไร่ค่ะ สาม ศูนย์วิจัยพืชไร่ขอนแก่น พื้นที่ประมาณ สองร้อย ไร่ค่ะ ผลการทดสอบนะคะ พบว่าแตนเบียนอนาการัสลงทำลายเฉพาะเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูเท่านั้นนะคะ ไม่ลงทำลายแมลงทดสอบชนิดอื่นเลยนะคะ สามารถดำรงชีวิตขยายพันธุ์ได้อย่างดีเป็นสภาพในสภาพการเพาะปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ทั้งสามแห่ง และสามารถลดการระบาดของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูลงได้ค่ะ การนำแตนเบียนอนาไกรัสไปใช้ประโยชน์จะต้องเพาะเลี้ยงและนำออกปล่อยในพื้นที่ทันทีที่พบที่เริ่มพบการระบาดเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูนะคะ จะให้ผลในการควบคุมได้ดีกว่าปล่อยในขณะที่พบเพลี้ยแป้งระบาดรุนแรงแล้ว หากไม่มีเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูให้เบียน แตนเบียนชนิดนี้จะตายค่ะ จึงนับว่าเป็นแตนเบียนที่มีความเฉพาะเจาะจงสูง และมีความปลอดภัยสูงมากค่ะ กรมวิชาการเกษตรนะคะ ร่วมกับกับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ สถาบันพัฒนามันสำปะหลังแห่งประเทศไทยห้วยบง ผู้ประกอบการโรงงานมันสำปะหลังและเกษตรกร ดำเนินการเพาะเลี้ยงขยายปริมาณแตนเบียนอนาไกรัส และนำปล่อยในพื้นที่การระบาดอย่างท่วมท้น ในช่วงเวลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ร่วมกับการใช้วิธีการควบคุมอื่นแบบผสมผสาน ทำให้ประสบความสำเร็จในการคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูอย่างรวดเร็ว ภายในระยะเวลาอันสั้นค่ะ และได้ถ่ายทอดวิธีการเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงแตนเบียนอนาไกรัส และการควบคุมแบบผสมผสานให้กับประเทศเพื่อนบ้านที่พบการระบาดของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู ตามโครงการความร่วมมือทางวิชาการ Technical Cooperation Program ที ซี พี Capacity Building for Speed Prevention Prevention and Management of Cassava Pink Mealybug in the Greater Mekong Subregion นะคะ ซึ่งดำเนินการในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ Food and Agriculture Organization of the United Nations เอฟ เอ โอ ได้มอบรางวัล E ซา อีไซมา Award นะคะ สองพัน ปี สองพันสิบสี่ กับ สองพันสิบห้า นะคะ ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ กรมวิชาการเกษตรและกรมส่งเสริมการเกษตร ในฐานะที่มีบทบาทสำคัญในการดำเนินงานโครงการดังกล่าวค่ะ วงจรชีวิตนะคะ แตนเบียนอนาการัสเป็นแตนเบียนขนาดเล็ก ลำตัวมีสีดำ ปีกใส สองคู่ ขนาดลำตัวยาว หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ ลักษณะสำคัญที่ใช้ในการจำแนกเพศของแตนเบียนชนิดนี้นะคะ คือส่วนหนวดแตนเบียนเพศผู้มีลักษณะยาวเรียวสีดำ และมีขนเล็กที่ส่วนของปล้องหนวดค่ะ สำหรับหนวดปล้องแรกของเพศเมียมีลักษณะแบนและใหญ่กว่าหนวดปล้องอื่นนะคะ และปล้องหนวดมีสีขาวสลับดำค่ะ ระยะเวลาตั้งแต่วางไข่ถึงตัวเต็มวัยประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ วันค่ะ ขนาดและความสมบูรณ์ของเพลี้ยแป้งเป็นตัวกำหนดเพศของแตนเบียนค่ะ โดยแตนเบียนเพศเมียนะคะ เมื่อผสมพันธุ์แล้ววางไข่ในเพลี้ยแป้งขนาดเล็ก จะเจริญเติบโตเป็นเพศผู้ หากวางไข่ในเพลี้ยแป้งขนาดใหญ่ และมีความอุดมสมบูรณ์ส่วนใหญ่จะได้แตนเบียนเพศเมียค่ะ ค่ะ กลไกการทำลายศัตรูพืชนะคะ แตนเบียนอนาไกรัส สามารถเข้าทำลายทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัยของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู พฤติกรรมเข้าทำลายของแตนเบียนอนาไกรัสนะคะ มีสองวิธีได้แก่ หนึ่ง การห้ำ แตนเบียนเพศเมียใช้อวัยวะวางไข่แทงเข้าไปในลำตัวเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูเพื่อสร้างบาดแผล จากนั้นใช้ปากเลียกินของเหลวจากรอยแผล เพื่อนำโปรตีนจากของเหลวในลำตัวเพลี้ยแป้งไปใช้สร้างไข่ค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้เพลี้ยแป้งตายทันที เมื่อไข่พัฒนาและพร้อมที่จะวางไข่ และพร้อมที่จะวางแล้วนะคะ แตนเบียนเพศเมียจึงทำหน้าที่เป็นตัวเบียนค่ะ สอง การเบียน แตนเบียนเพศเมียใช้อวัยวะวางไข่แทงเข้าไปในลำตัวเพลี้ยแป้งและวางไข่ภายใน หนอนแตนเบียนดูดกินของเหลวในลำตัวเพลี้ยแป้งเจริญเติบโตอยู่ภายใน แตนเบียนหนึ่งตัว สามารถฆ่าและทำลายเพลี้ยแป้งได้วันละ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัว และลงเบียนเพลี้ยแป้งได้วันละ สิบห้าถึงยี่สิบ ตัว เพลี้ยแป้งที่ถูกเบียนจะค่อยๆตาย และตัวเพลี้ยแป้งจะมีลักษณะเป็นซากแข็งสีน้ำตาล ซึ่งมีดักแด้แตนเบียนอยู่ภายในเรียกว่ามัมมี่ เมื่อพัฒนาเป็นตัวเต็มวัยแล้วจะเจาะผนังมัมมี่ออกสู่ภายนอก และออกหาเพลี้ยแป้งเพื่อห้ำและเบียนต่อไปค่ะ นี่จะเป็นภาพของแตนเบียนอนาการัส Anagyrus lopezi กำลังเบียนเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูนะคะ Pentacoccus menicotis Matthias Ferrero ค่ะ วิธีการใช้ชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืชนะคะ ข้อพิจารณาและวิธีปล่อยแตนเบียนอนาการัสเพื่อควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู หนึ่ง ปล่อยในพื้นที่ที่มีเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู โดยนำภาชนะที่บรรจุแตนเบียนไปวางใกล้ๆยอดมันสำปะหลังที่มีเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู เปิดฝาภาชนะบรรจุแตนเบียน ให้แตนเบียนบินเข้าหายอดมันสำปะหลังยอดละ สี่ถึงห้า ตัว แล้วย้ายไปปล่อยใส่ยอดใหม่ที่มีเพลี้ยแป้งนะคะ ทำเช่นนี้จนแตนเบียนหมด หากปล่อยปริมาณมากให้ใช้เชือกยึดภาชนะ บรรจุแตนเบียนนำไปแขวนไว้ที่ใต้ทรงพุ่ม มันสำปะหลังที่มีเพลี้ยแป้งแล้วเปิดฝาภาชนะบรรจุให้แตนเบียนบินออกได้ค่ะ สอง ปล่อยแตนเบียนให้กระจายทั่วแปลงค่ะ เนื่องจากแตนเบียนอนาการัส เจริญเติบโตเร็วและขยายได้อย่างน้อย สิบ เท่าในทุกๆช่วงอายุนะคะ ดังนั้นแตนเบียนจึงสามารถขยายพันธุ์แพร่กระจายตัวครอบคลุมพื้นที่ได้เร็วและกว้างขวางค่ะ สาม อัตราการปล่อยนะคะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คู่ต่อไร่ค่ะ หากพบเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูระบาดรุนแรงให้ปล่อยอัตรา สองร้อย คู่ต่อไร่ หลังจากปล่อยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ควรสังเกตปริมาณแตนเบียนในบริเวณที่ปล่อยจะพบตัวเต็มวัยแตนเบียนอนาการัสปริมาณมากนะคะ บินอยู่ บินวนอยู่ตามยอดมันสำปะหลังค่ะ ให้ใช้เครื่องดูดแมลงดูดจับแตนเบียนแล้วนำไปปล่อยในบริเวณที่ยังไม่มีการปล่อยแตนเบียนนะคะ โดยวิธีนี้นะคะจะสามารถกระจายแตนเบียนให้ทั่วพื้นที่ได้เร็วขึ้นค่ะ สอง หลีกเลี่ยงการพ่นสารเคมีกำจัดแมลงในบริเวณที่ปล่อยแตนเบียนและบริเวณใกล้เคียงค่ะ นี่จะเป็นภาพวิธีการปล่อยแตนเบียนอนาการัสนะคะ Anagyrus lopezi desantis ค่ะ ค่ะ การตรวจสอบคุณภาพการเก็บรักษาชีวภัณฑ์นะคะ หนึ่ง โดยทั่วไปแตนเบียนอนาการัสมีอายุ เจ็ดถึงสิบสอง วัน ถ้าให้น้ำผึ้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอาหาร และการเก็บในตู้ควบคุม อุณหภูมิ สิบห้า องศาเซลเซียส จะมีชีวิตอยู่ได้นาน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ วัน แต่ถ้าไม่มีอาหารจะมีอายุเพียง สองถึงสาม วันค่ะ สอง การปล่อยแตนเบียนที่ออกมาจากมัมมี่ใหม่ๆ มีประสิทธิภาพมากกว่าแตนเบียนที่เก็บไว้นานค่ะ สาม ไม่แนะนำให้เก็บแตนเบียนไว้นานมากกว่า สิบสี่ วัน เนื่องจากแตนเบียนที่มีอายุมาก การเข้าทำลายเพลี้ยแป้งก็จะลดลงนั่นเองค่ะ นี่จะเป็นชนิดของศัตรูพืชนะคะ ชื่อวิทยาศาสตร์ Phenacoccus manihoti Matthai Serrero ชื่อสามัญ Pink Cassava Mealybug หรือเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู วง Hemiptera อันดับ Pseudococcidae ค่ะ เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู เป็นแมลงศัตรูพืชต่างถิ่นระบาดเข้ามาในประเทศไทยเมื่อใดไม่มีข้อมูลแน่ชัดนะคะ เพลี้ยแป้งชนิดนี้นะคะ มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ในประเทศแถบทวีปอเมริกาใต้ เช่น บราซิล ชิลี โบลิเวีย เคยระบาดรุนแรงตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสิบหก สร้างความเสียหายต่อการปลูกมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นพืชอาหารหลักของคนในทวีปแอฟริกา ทำให้ชาวแอฟริกัน สองร้อย ล้านคนเกือบอดตายนะคะ เกือบอดอาหารตายนั่นเองค่ะ สาเหตุนะคะของการระบาดในครั้งนั้น คาดว่าน่าจะเกิดการนำท่อนมันสำปะหลังที่มีเพลี้ยแป้งจากประเทศต้นทางไปปลูกในประเทศไนจีเรีย เมื่อมีพืชอาหารอุดมสมบูรณ์ สภาพแวดล้อมเหมาะสม จึงทำให้เพลี้ยแป้งเจริญเติบโตขยายพันธุ์เพิ่มปริมาณมากอย่างรวดเร็วนะคะ จนกระทั่งระบาดการระบาดกลายเป็นศัตรูพืชใน ประเทศไนจีเรียและประเทศใกล้เคียงค่ะ ทำให้เกิดปัญหาเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู ระบาดใน ยี่สิบห้า ประเทศในแอฟริกาตะวันตก เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูเป็นแมลงที่มีแต่เพศเมียเท่านั้นนะคะ เมื่อเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัยสามารถวางไข่และขยายพันธุ์ได้ทุกตัวค่ะ วิธีการแก้ปัญหาการระบาดของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูในทวีปแอฟริกานะคะ คือการควบคุมโดยชีววิธี มีการนำเข้าแตนเบียนอะนาการัสจากอเมริกาใต้ไปใช้ในการควบคุมและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ วงจรชีวิตนะคะ เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูขยายพันธุ์ได้โดยไม่อาศัยเพศ คือเพศเมียไม่ต้องได้รับการผสมพันธุ์จากเพศผู้ สำหรับเพศ อ่า ขอไปค่ะ สำหรับเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูวางไข่เป็นฟอง ไข่มีสีเหลืองอ่อน ลักษณะยาวรี มีใยคล้ายสำลีห่อหุ้มไว้ เมื่อใกล้ฟักไข่จะมีสีเข้มนะคะ มีสีเข้มขึ้น ระยะไข่ประมาณ แปด วัน ตัวอ่อนลอกคราบ สาม ครั้ง ตัวอ่อนวัยแรก เป็นวัยที่เคลื่อนที่ได้และมองเห็นขา หก ขาได้ชัดเจนนะคะ อายุประมาณ สี่ วัน ลอกคราบเป็นวัยสอง ประมาณ สี่ วัน และระยะตัวอ่อนวัยสาม ประมาณ ห้า วัน และเจริญเป็นตัวเต็มวัย ระยะเวลาตั้งแต่ แต่ ขอไปค่ะ ระยะเวลาตั้งแต่ไข่จนเป็นตัวเต็มวัยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ วัน และวางไข่ได้ตั้งแต่ สามร้อยถึงห้าร้อย ฟองค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะต่อไปนะคะ ลักษณะอาการพืชที่ถูกทำลายนะคะ ลักษณะอาการต้นมันสำปะหลังที่ถูกเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูลงทำลาย จะมีใบและยอดหงิกลำต้นโค้งงอ ข้อและปล้องถี่ หากลงทำลายต้นมันสำปะหลังที่งอกใหม่ๆนะคะ หรือต้นเล็กจะทำให้ตายได้ ถ้าลงทำลายต้นใหญ่ก็จะทำให้ผลผลิตและคุณภาพหัวมันสำปะหลังลดลง โดยทำให้ผลผลิตลดลงมากถึงร้อยละ ยี่สิบถึงแปดสิบ และทำให้ปริมาณแป้งในหัว ลดลงด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะอาการของยอดมันสำปะหลังที่ถูกเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูนะคะ ลงทำลาย หากการประเมินประสิทธิภาพในการควบคุมนะคะ หนึ่ง ตรวจดูลักษณะหยดน้ำเหนียวๆที่ใบมันสำปะหลังจะลดลง โดยปกติเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูที่ยังมีชีวิตจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากต้นมันสำปะหลังแล้วถ่ายออกมาเป็นน้ำหวานใสๆและเหนียว บริเวณใต้ใบมันสำปะหลังที่ถูกเพลี้ยแป้งเข้าทำลาย เมื่อปล่อยแตนเบียนอะนาการัสเข้าทำลายเพลี้ยแป้งแล้วจะทำให้เพลี้ยแป้งตาย ปริมาณน้ำหวานที่เพลี้ยแป้งถ่ายออกมาจะลดลงค่ะ ทำให้ใบมันสำปะหลังมีหยดน้ำหวานเหนียวๆบนใบลดลงค่ะ สอง การตรวจสอบการปรากฏตัวของแตนเบียนอะนาการัสในพื้นที่ที่ปล่อยนะคะ โดยปกติหากพบเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูเป็นปริมาณมาก ก็จะพบแตนเบียนเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็ว และมักพบแตนเบียนบินวน ยอดมันสำปะหลังที่เพลี้ยแป้งกำลังลงทำลายภายหลังการปล่อย สอง เดือนค่ะ สาม การปล่อย ขออภัยค่ะ การตรวจสอบยอดมันสำปะหลังที่แตกใหม่ จะพบว่ายอดมันสำปะหลังที่แตกใหม่มีอาการยอดหงิกลดลงค่ะ สี่ การเก็บตัวอย่างยอดมันสำปะหลังที่ยังมีเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูทำลายลงทำลายจากบริเวณที่ปล่อยแตนเบียนอะนาไกรัส แล้วนำกลับมาเก็บไว้ในมุ้งหรือกรงเลี้ยงแมลงนะคะ รอให้แตนเบียนออกจากมัมมี่ที่มีในแต่ละยอดที่เก็บมาตรวจนับ และบันทึก ตัวจำนวนก่อนนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ วิธีนี้นะคะ นอกจากจะสามารถทราบปริมาณแตนเบียนที่ลงทำลายเพลี้ยแป้งในแต่ละยอดแล้ว ยังสามารถเก็บแตนเบียนที่ได้นำไปปล่อยในพื้นที่ที่ยังไม่มีการปล่อยแตนเบียนอีกด้วยนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่สามารถจะกระจายแตนเบียนได้ โดยการเก็บรวบรวมแตนเบียนอะนาไกรัสจากแปลงปลูกมันสำปะหลังที่มีการปล่อยแตนเบียนแล้ว และแตนเบียนสามารถดำรงชีวิตขยายพันธุ์ได้ในแปลงที่ปล่อย วิธีนี้เรียกว่าการสุมยอด มีขั้นตอนดำเนินการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปล่อยแตนเบียนอัตรา สองร้อย คู่ต่อไร่ ในพื้นที่ที่พบเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูทำลายหนาแน่น สอง ปล่อยไว้ประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ แตนเบียนอะนาไกรัสจะขยายพันธุ์ได้เป็นจำนวนมากค่ะ สาม เลือกเก็บยอดมันสำปะหลังที่มีเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู นำมากองรวมกันในกรงหรือมุ้งที่ทำจากผ้าหรือตาข่ายเนื้อละเอียดทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ใช้อุปกรณ์ดูดเก็บแตนเบียนนำออกมาคัดแยกนับจำนวนและนำไปปล่อยตามคำแนะนำค่ะ สี่ เพื่อให้สามารถเก็บแตนเบียนได้นานขึ้น ให้ใส่ผลฟักทองในกรงที่นำยอดมันสำปะหลังที่มีเพลี้ยแป้งมากองรวมกัน เพลี้ยแป้งที่ยังไม่ถูกเบียนจะย้ายมาอยู่บนผลฟักทอง และถูกเบียน และถูกแตนเบียนที่เหลืออยู่ในกรงลงเบียนนะคะ โดยวิธีนี้สามารถขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนแตนเบียนได้ และมีแตนเบียนเก็บรวบรวมนะคะ ค่ะไปปล่อยได้ปริมาณหก ได้ประมาณ หก สัปดาห์ หรือจนกว่าผลฟักทองจะเน่านะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ การผลิตขยายชีวภัณฑ์นะคะ การเพาะเลี้ยงแตนเบียนอะนาไกรัสมี สอง วิธีการดังนี้ค่ะ วิธีการที่ หนึ่ง การเพาะเลี้ยงแตนเบียนอะนาไกรัส โดยใช้เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู ที่เลี้ยงบนต้นมันสำปะหลังนะคะ หนึ่ง ปลูกท่อนพันธุ์มันสำปะหลังในกระถางขนาด แปด นิ้ว ใช้ท่อนพันธุ์กระถางละ สอง ท่อน ต้นมันสำปะหลังที่ใช้เพาะเลี้ยงเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูควรมีอายุอย่างน้อย หก สัปดาห์ จึงจะแข็งแรงทนทานต่อการเข้าทำลายของเพลี้ยแป้ง และทำให้ต้นมันสำปะหลังไม่ตายค่ะ สอง เขี่ยกลุ่มไข่เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู ใส่บนยอดของใบมันสำปะหลัง ปล่อยให้ไข่ฟักและตัวอ่อนเพลี้ยแป้งเจริญเติบโตถึงวัยสามนะคะ ซึ่งใช้เวลาประมาณ สาม สัปดาห์ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า วัน จึงนำไปใช้เลี้ยงแตนเบียนอะนาไกรัส สาม นำต้นมันสำปะหลังที่มีเพลี้ยแป้งจากข้อสอง จำนวนสี่กระถางนะคะ ใส่กรงเลี้ยงแมลงขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ คูณหกสิบ เซนติเมตร หรือ แปด กระถาง ใส่ในกรงเลี้ยงแมลงขนาด ห้าสิบคูณหนึ่งร้อยคูณหกสิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วปล่อยแตนเบียน ยี่สิบ คู่ในกรงเล็ก หรือ สี่สิบ คู่ในกรงใหญ่ค่ะ ภายในกรงให้น้ำผึ้งความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอาหารของแตนเบียนอะนาไกรัสนะคะ โดยทาน้ำผึ้งบนกระดาษทิชชู่แขวนไว้ภายในกรงค่ะ แตนเบียนจะลงเบียนเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูที่เลี้ยงบนต้นมันสำปะหลัง จากนั้นประมาณ สอง สัปดาห์ สิบเอ็ดถึงสิบห้า วัน เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูจะตายกลายเป็นมัมมี่นะคะ สอง คอยสังเกตเมื่อพบตัวเต็มวัยแตนเบียนอะนาไกรัสจะออกมาจากมัมมี่และบินออกมาจากภายนอกนะคะ ให้ใช้เครื่องดูดแมลง ดูดเก็บแตนเบียนใส่ภาชนะที่มีรูระบายอากาศ และให้น้ำผึ้งไว้ภายในค่ะ โดยนับจำนวนแตนเบียนอัตราเพศผู้ต่อเพศเมียหนึ่งต่อหนึ่ง ที่เพาะเลี้ยงได้บรรจุใส่ภาชนะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คู่ สำหรับนำไปปล่อยหรือนำไปใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์เพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ ที่จะเป็นต้นมันสำปะหลังที่มีเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูในกรงสำหรับเพาะเลี้ยงแตนเบียนอะนาไกรัสค่ะค่ะวิธีการที่สองนะคะ การเพาะเลี้ยงแตนเบียนอะนาไกรัส โดยใช้เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูที่เลี้ยงบนผลฟักทองค่ะ หนึ่ง เก็บยอดมันสำปะหลังที่มีเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู ลงทำลายจากไร่มาวางเรียงบนตะแกรงที่ตั้งบนชั้นนะคะ สอง เลือกผลฟักทองที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไปและมีสีเขียวผิวเรียบ ล้างทำความสะอาดและเช็ดให้แห้ง นำเรียงทับบนยอดมันสำปะหลังปล่อยไว้ประมาณ สามถึงเจ็ด วัน เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูจะขึ้นมาอยู่บนฟักทองค่ะ สาม นำผลฟักทองที่มีเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูจากข้อ สอง ใส่ในกรงเลี้ยงแมลง สิบถึงยี่สิบ ผลนะคะ ปล่อยแตนเบียนอะนาไกรัส สี่สิบถึงห้าสิบ คู่ ภายในกรงมีน้ำผึ้งความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทาบนกระดาษทิชชู่ แขวนไว้ภายในเพื่อเป็นอาหารของแตนเบียนอะนาไกรัส แตนเบียนจะลงทำลายเพลี้ยแป้งเลี้ยงบนที่เลี้ยงบนผลฟักทองค่ะ ปล่อยไว้ประมาณ สอง สัปดาห์ คือ สิบเอ็ดถึงสิบห้า วัน เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูจะกลายเป็นมัมมี่ เมื่อพบแตนเบียนอะนาไกรัสบินออกมาจากมัมมี่ก็ให้ใช้เครื่องดูดแมลงดูดเก็บแตนเบียนใส่ในภาชนะนะคะ ที่มีรูระบายอากาศ และให้น้ำผึ้งไว้ภายใน โดยนับจำนวนแตนเบียนแตนเบียนอัตราเพศผู้ต่อเพศเมียหนึ่งต่อหนึ่งที่เพาะเลี้ยงได้บรรจุใส่ภาชนะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คู่สำหรับนำไปปล่อย หรือใช้เป็นพ่อแม่พันธุ์เพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ ค่ะข้อควรระวังนะคะ หนึ่ง ไม่ควรใช้เพลี้ยแป้งขนาดเล็กเลี้ยงแตนเบียนนะคะ เนื่องจากจะทำให้แตนเบียนเพศผู้มากกว่าเพศเมียนั่นเองค่ะ สอง แตนเบียนเพศเมียที่ได้ที่ไม่ได้รับการผสมพันธุ์ก็สามารถเบียนหรือวางไข่ขยายพันธุ์ได้ แต่แตนเบียนที่ได้จากแม่พันธุ์ที่ไม่ได้รับการผสมพันธุ์ทั้งหมดจะเป็นเพศผู้ทำให้ขยายพันธุ์ต่อไปไม่ได้นะคะ สาม แตนเบียนอนาไกรัสชอบเบียนเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูขนาดใหญ่ และไม่มีกลุ่มไข่มากกว่าเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู ตัวเต็มวัยที่มีกลุ่มไข่จำนวนมากอยู่ใต้ท้องค่ะ อันนี้จะเป็นภาพนะคะ การเพาะเลี้ยงแตนเบียนอนาไกรัส Anagyrus lopezi distantis โดยใช้เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูนะคะ Paracoccus menihotii Matthijs Ferrero ที่เลี้ยงบนผลฟักทองค่ะ ภาพก่อนจะเป็นผลฟักทองที่มีเพลี้ยแป้งในกรงสำหรับเพาะเลี้ยงแตนเบียนอนาไกรัสค่ะ ภาพขอจะเป็นขวดเก็บแตนเบียนค่ะ อันนี้จะเป็นผังการเพาะเลี้ยงแตนเบียนอนาไกรัสนะคะ ก็จะมีสองวิธีนะคะ แยกออกมาการเพาะเลี้ยงก็จะเป็นเพาะเลี้ยงแบบมันสำปะหลัง แล้วก็เพาะเลี้ยงแบบฟักทองค่ะ แล้วก็ผ่านมาสามสัปดาห์นะคะ ก็จะเป็นการเพาะเลี้ยงแตนเบียนอนาไกรัสนะคะค่ะ แล้วก็ผ่านไปอีกสองสัปดาห์เมื่อตรวจพบแตนเบียนอนาไกรัสก็ให้ใช้เครื่องดูดแมลงค่ะ ก็ทำตามวิธีข้างต้นนะคะ แล้วก็การนำไปใช้นะคะ ปล่อยแตนเบียนจำนวน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คู่ต่อไร่ หากพบเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูระบาดรุนแรงให้ปล่อยอัตรา สองร้อย คู่ต่อไร่ หลังจากปล่อยแตนเบียนประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนสังเกตปริมาณแตนเบียนในบริเวณที่ปล่อยนะคะ จะพบตัวเต็มวัยแตนเบียนอนาไกรัสบินวนอยู่ตามยอดมันสำปะหลังให้ใช้เครื่องดูดแมลงจับแตนเบียน และนำไปปล่อยบริเวณที่ยังไม่มีการปล่อยแตนเบียนนะคะ จะสามารถกระจายแตนเบียนให้ทั่วพื้นที่ได้รวดเร็วขึ้นนะคะค่ะ ก็สามารถแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ไปครอปภาพได้ค่ะค่ะ นี่จะเป็นลิงก์ คิว อาร์ Code คลิปของชีวภัณฑ์นะคะ ส่วนนี้เป็นบรรณานุกรมค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอจบการอ่านหนังสือเสียงเพียงแต่เท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณในการรับฟังรับชมจนจบค่ะ ใน อี พี หน้านะคะ เราก็จะมาพูดถึงแตนเบียนอะซิโคเดสกันต่อค่ะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ